สวัสดีค่ะ วันนี้มานาขออัปเดตราคาเสน่ห์จันทน์หน่อยนะ วันนี้มาที่ร้านคูบ้าการ์เด้นนะคะ ที่ตลาดจตุจักรมีนบุรีนะ แล้วก็จะมาขออัปเดตราคานะคะ ต้นเสน่ห์จันทน์นะว่า ตอนนี้ราคาไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคาในแต่ละประเภทกันเลยนะคะ อาจันดำมีราคาเท่าไหร่บ้าง
จันดำมีตั้งแต่ห้าร้อยนะคะไซส์นี
เดี๋ยวก่อนนะไซส์นี้ห้าร้อย
้ จ้ะไซส์นี้ห้าร้อยนะคะ
ไซส์นี้ห้าร้อย
อ่าถ้าไซส์นี้เก้าร้อย
ไซส์นี้เก้าร้อย
เป็นเป็นเป็นไซส์ที่พร้อมที่จะเริ่มแทงหน่อได้แล้วนะคะ
ไซส์นี้เก้าร้อยค่ะแล้วก็
ค่ะ ส่วนจันนาคมีไซส์นี้คือห้าร้อยนะคะ
จันนาค ไซส์นี้ห้าร้อย
ถ้าไซส์นี้พันห้านะคะ
อุ้ยจันนาคสวย
มีต้นเดียวไม่มีแล้วค่ะหมดบ้านแล้ว จันขาวเจ็ดร้อยค่ะ
จันขาวต้นไหนเจ็ดร้อยคะ
ต้นนี้เจ็ดร้อยค่ะ
ต้นนี้เจ็ดร้อย
ต้นนี้พันห้าค่ะ
ต้นนั้นพันห้า
ค่ะ พี่นาต้นไหนจันเขียวไหม
จันเขียวค่ะ
จันเขียวสามร้อยห้าสิบค่ะพี่
อันนี้เท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ จันเขียว
จันเขียวสามร้อยห้าสิบไซส์นี้เลยเนาะ
ค่ะ ไซส์นี้เลยจ้ะ
แล้วก็
แล้วก็จันแดง โบราณแล้วกัน แดงโบราณนะคะ
จันแดงอันนี้เท่าไหร่
ไซส์นี้ห้าร้อยค่ะ
ไซส์นี้ห้าร้อยค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก
็
มีจันไหนอีก
ก็จันโกเมน จันโกเมนไหม
จันโกเมน
โกเมนไซส์นี้สองร้อยค่ะ
อุ้ยสวยแล้วด้วยเนาะ
สวยแล้ว แล้วก็ถ้ามีมีมีไซส์ใหญ่นะคะ
ไซส์นี้สองร้อย
สามร้อยห้าสิบ
ไซส์ใหญ่นี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่ ไซส์ต่างกันอย่างนี้
อันนี้สองร้อย
ใช่
สามร้อยห้าสิบโอเค
ใช่ จัน
แล้วก็จัน
เงินไหมคะ
จันประกายดาว อันนี้
ไซส์นี้พันห้า
พันห้า
ไซส์นี้ สองพัน
สองสองกระถางนี้สองพัน อุ้ยลายสวยแล้ว
ใช่ค่ะ ลายสวยลายสวย แล้วก็ ไซส์นี้ ไซส์นี้สามใบนะคะ
ไซส์นี้สามใบค่ะ
สามพันห้า
สามพันห้า
ถ้าไซส์นี้สี่พัน
ไซส์ด้านนี้สามพันห้า อันนี้สี่พัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจันเงินนะคะ
จันเงิน
จันเงินมีไซส์เล็กอันนี้
เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้สองพัน
สองพัน
ไซส์นี้สองพันห้า
อันนี้สองพันห้า
ใช่ค่ะ ต่างกันแบบนี้
อันนี้สองพัน โอ้ยต่างกันมากมายห้าร้อยต่างกันมากมาย
โอเค แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ
ต้นสุดท้ายค่ะ
เป็นจัน มหาโพธิ์ค่ะ
จันมหาโพธิ์
ไซส์นี้นะคะ มหาโพธิ์ที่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 กลายมาจากขาวต้นนี้นะคะ
อ๋อกลายไปจากอันนู้น
คือคือเป็นเป็นมหาโพธิ์ที่กลายจากจันขาวต้นนี้จากจากจากจันขาวนะคะ
เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้ไซส์นี้สามพันค่ะ
สามพัน
ใช่ค่ะ
ไซส์จันมหาโพธิ์สามพันนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้ยอดไม่มีแล้วนะคะต้นเดียว
กระถางจันประกายดาวกระถางใหญ่ อันนี้ขายไหมอะ
ปลาดาวต้นไหนอันนั้น
ไซส์นี้เท่าไหร่
ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้สองหมื่นค่ะ
สองหมื่น พร้อมจะให้ลูกให้หลานแล้วปะ
ใช่ ขึ้นคอแล้ว
มีแล้วด้วยเนาะ
มีแล้วด้วย
สองหมื่นถ้วน
สองหมื่นถ้วนขึ้นข้อได้ตั้งแม่ได้นะคะ อ่ะฮะ
นอกจากติดตามที่เพจกูบ้าแล้วอ่ะมีเบอร์โทรติดต่อคุณกุ้งโดยตรงไหมให้ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
ศูนย์แปดเกา
ศูนย์แปด้เก้า
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
หกห้าหกศูนย์ค่ะ
หกห้าหกศูนย์ โอเค เดี๋ยวนะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้วย
ค่ะ จ๋า อันนี้คือ
ก็ได้ทราบราคาเสน่ห์จันทร์กันแล้วนะคะสำหรับเอ่ออัปเดตนะคะ ในวันนี้นะคะวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ราคาเสน่ห์จันทร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สอบถามแล้วก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจคูบ้าการ์เด้นนะคะ สำหรับคลิปนี้มนาไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า